ครับสวัสดีครับเพื่อนวันนี้ช่วงเที่ยงครับวันนี้เรามาแถว อุดมสุขนะครับแถวสวนหลวงร.9นะครับวันนี้เรามา ล้างแอร์กันนะครับวันนี้เป็นลูกค้าให้มาล้างแอร์นะครับ เคสนี้ถือว่าอีกเคสหนึ่งนะครับที่จะเป็นความรู้นะครับในการแกะล้างแอร์ทั่วไปนะครับซึ่ง แอร์รุ่นนี้นะครับ จะต้องแกะถาดน้ำตัวนี้นะฮะ ออกมาล้างทุกครั้งนะครับแต่ก่อนที่จะแกะถาดน้ำเนี่ยหนึ่งมันต้อง ถอดสายไฟนะครับ ถอดแจ็คมอเตอร์นะครับถอดแจ็คสวิงออกนะครับ แล้วก็ถอดเซ็นเซอร์นะครับก็ถอดตัว ground ออกนะครับ แล้วเพื่อจะเอากล่องตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเนี่ยกล่องตัวนี้นะครับออกมาก่อนนะครับ ไขน็อตแล้วกล่องมา เราถึงจะเอาถาดน้ำตัวนี้ออกมาได้นะครับ ถ้าเราไม่แกะถาดน้ำได้ไหมได้ครับแต่ถามว่ามันจะได้ความสะอาด 100% ไหม ไม่ครับถือว่าถาดน้ำเราไม่สามารถแกะล้างได้เนี่ยคือถ้าไม่แกะล้างเนี่ยมันจะมีความสกปรกอยู่ข้างในนี้ครับ แล้วก็เวลาเราฉีดล้างเนี่ยมันจะทำไม่สามารถที่จะ จับ blower เอาไว้ได้นะครับเพื่อไม่ให้มันหมุนรอบผิดนะครับ อันนี้ถือว่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ทุกครั้งที่เราจะล้างจะต้อง แกะถาดน้ำครับนะครับเพื่อความ สะอาดสะอ้าน 100% ของการล้างเครื่องปรับอากาศทั่วๆไปนะครับ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการล้างแอร์ที่ถูกวิธีก็ติดต่อช่างเต๋อมาได้เลยนะครับเรายินดีให้บริการนะครับ